อืม เขาเจ้ามีหลายหน้าเนาะ มีทั้งหน้าชีส หน้าเบคอน หน้าไข่เนาะ พิซซาหน้าญี่ปุ่น มีเป็นถาดพร้อมเนาะ ไม้สามพันนะพี่น้อง ไม้สามพันเบิดบ่ เต้าหู้เนาะพี่น้อง
สี่ เจ็ด สามสิบ สามสาม สามสิบหกพัน
ปิ้งจีน พี่น้องล่าสุดฝนตก <laughs> ชนหานก็เจ้าเลย ฝนตกมาแห้งแล้ว แต่ละคนนะพี่น้องกินยังบ่แล้วซ้ำ ฝนตกแห้งเนาะ ทั้งลมทั้งฝนเลย หาก็เจ้า มาบ่ถึกมือแล้ว สู้ชีวิตอย่างแห้งพี่น้องฝนตก สั่งมาทางไหนกินจักอย่าง อันนี้เป็นปิ้งจีนเนาะ อันนี้เป็น
สู้ชีวิตกิน
ส่วนคนก็ทุกอย่างอ่ะสู้ชีวิตเพื่อกินฝนตกเลย ทั้งลมทั้งฝน อ่าเมื่อบ่ได้สนจนฝนเศร้าแล้วพี่น้อง
สบายดีสวัสดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องห่างหน้าหายตากันไปหลายมื้อเติบเนาะพี่น้องสแลก็บ่ได้ไปใส่อยู่เรือนเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังนะพี่น้องเฮ็ดแต่คลิปเก่าๆเดิมๆหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาเลาะก่อนเนาะนี่มีหยังปอกไปเลาะอีกก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> หลังจากที่ดำนาแล้วก็ ขอเลาะอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้สิพาพี่น้องไปเลาะเล่นแถวแคมป์ของแถวลาวเจริญเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่พุ่นอีกเทื่อเนาะ
ตอนนี้สาวแหล่ก็มาฮอดแคมป์ของสะหวันนะเขตแล้วเนาะพี่น้อง จุดประสงค์เป้าหมายของสาวแหล่ก็คือ อยากมากินนมเหนียวนะพี่น้อง ร้านนี้กำลังดังเนาะ อันที่จริงสาวแหล่ก็เคยมากินสองเทื่อแล้วเนาะ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาฮอดร้านเขาเจ้าก็มีป้ายบอกราคาบอกรสชาติเนาะพี่น้อง มีหลากหลายรสชาติบ่ว่าสิเป็นรสเผือก นมสด โกโก้ ชาเขียว ชาไทย หรือว่าสตรอเบอรี่เนาะพี่น้อง มีร้านเดียวอีกได้ในแคมป์ของนะ ร้านเพิ่นตั้งใกล้ใกล้บ่อนฝากรถเนาะ สาวแหล่ก็สั่งไปจอกหนึ่งเนาะ เป็นรสเผือกเนาะพี่น้อง หอมหอมรสเผือก จอกหนึ่งซาวพันกีบเด้อพี่น้อง ร้านตั้งใกล้ใกล้บ่อนฝากรถเนาะ อันที่จริงสาวแหล่ก็เคยมากินสองเทื่อแล้วเนาะ มาแต่ละเทื่อก็มาแบบฟ้าวๆแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาเทื่อนี้ก็ตั้งใจมาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง กำลังดังเนาะ มีร้านเดียวอีกในแคมป์ของ บ่แพงเนาะพี่น้อง จอกหนึ่งซาวพันกีบเนาะ สาวแหล่ก็จัดไปเป็นรสเผือกเนาะ หอมหวาน พอดีกินเนาะพี่น้อง นี่ มีทั้งบ่วงให้ตัก มีทั้งท่อให้ดูดพร้อมเนาะ สิพาพี่น้องเลาะเด้อมื้อนี้ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแบบถนนคนเดินถนนคนย่างนะพี่น้อง คนอาจสิยังมาบ่หลายเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เขาเจ้าก็มีร้านคอกร้านค้าขายของอยู่ของกินหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวเนาะ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะ ทางลุ่มนี่ก็เป็นตลาดสวรรค์มีไชเนาะ ป้ายเขาเจ้าเขียนบอก ลงไปทางลุ่มก็จะเป็นแคมแม่น้ำของเนาะ ผู้ใดอยากพาลูกพาหลานมานั่งชมวิวชมแม่น้ำของก็มาได้เนาะ ทางลุ่มนี้เขาเจ้าก็มีร้านค้าขายของอยู่ของกิน มีทั้งสนามเล่นของเด็กน้อยเนาะ พาลูกพาหลานมานั่งเล่นมานั่งชมวิวชมแม่น้ำของได้เนาะทุกคน ช่วงนี้ก็แม่น้ำของก็สิขึ้นหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ฝนก็สิตกดู๋แหน่เนาะ ตอนสาวแหล่สิออกมาก็ฝนตกลัดทางเทื่อหนึ่งแล้ว คิดว่าสิบ่ได้มาแล้วพี่น้อง พอดีมันหยุดให้ก็เลยฟ้าวลงมาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสีครึ้มๆอยู่เนาะ คือสิตกลัดทางขากลับอีกแล้วเนาะ แม่น้ำของก็ขึ้นหลายเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ คนก็บ่ค่อยสิมาหลายปานใดเนาะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เขาเจ้าย้านฝนตกฮ่ำเนาะ คนก็สิบ่หลายปานใดเนาะ นี่มาข้ามมาข้างนี้ก็สิเป็นลาวเจริญเนาะพี่น้อง ข้างนี้ร้านอาหารก็สิหลายเนาะ ส่วนหลายคนก็มักมาเล่นข้างนี้หลายกว่าเนาะพี่น้องนี่ มีร้านกอกร้านค้าหลายเนาะพี่น้อง
โซนนี้เป็นลาวเจริญเนาะพี่น้อง นี่เขาเจ้าย้านฝนตกเขาเจ้ากางเต็นท์นำ ของอยู่ของกินข้างนี้สิหลายกว่าอยู่ทางลุ่มแคมของเนาะ ตรงกันข้าม มีหลากหลายของหวอกของหวานมีเบิดเนาะพี่น้อง ขนอกขนม ของคาวข้าวปงข้าวเปียกก็มีเนาะ มีหลากหลายอย่าง พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมามาเลาะเบิ่งได้เนาะ พวกตำข้าวปอกข้าวเปียกก็มีเบิดเนาะ พวกปั่นหมากหมอกหมากไม้ นี่พี่น้องเขาเจ้าน่าสิเป็นเมี่ยงเนาะอันนี้เนาะ มีแบบพวกอาหารทะเลพร้อม อันนี้น่าสิเป็นมะเขืออิหยังพี่น้อง นี่เขาเจ้าปิ้ง พวกทอดเห็ด เราสิมาซื้อปิ้งซี้นนี่เนาะ นี่เขาเจ้ามีปิ้ง มีให้เลือกหลากหลายเนาะ ไม้เท่าใดอะ
ไม่สามพัน
ไม้สามพันเบิดบ่ เต้าหู้เนาะพี่น้อง
สี่เจ็ดสามสิบสามสามสามสิบหกพัน
นี่เนาะพี่น้องก็จะปิ้ง ปิ้งซี้น พี่น้องส่วนอันปิ้งซี้นน่ะสะแหล่สั่งเขาเจ้าไว้เนาะ เขาเจ้าว่าจักหน่อยมาเอาก็ได้เนาะ เพราะว่าทันละสุกเนาะ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งอีกก่อนเนาะ สะแหล่สิมาต่อพิซซาหน้าญี่ปุ่นเนาะ เอาพิซซ่าหน้าญี่ปุ่นนะ
พิซซ่าพิซซ่าญี่ปุ่นเจ้า เอาหนาได้เลยขั้นหนา อาที่แม่นสิบหาไข่ซาวชีสซาวเบคอนซาวเจ้า
เอาหน้าชีส
โดยถามแป๊บหนึ่งเด้อประมาณสิบนาทีเลย
อืมเขาเจ้ามีหลายหน้าเนาะมีทั้งหน้าชีสหน้าเบคอนหน้าไข่เนาะ พิซซ่าหน้าญี่ปุ่น มีเป็นถาดพร้อมเนาะ ส่วนใหญ่เลือกอันหน้าชีสกับหน้าไข่เนาะ ไม้หนึ่งซาวพัน อุ้ยฟ้าดังอะฝนสิตกห่ำแล้ว <laughs> ฝนสิตกห่ำแล้ว
หนาชีสกับไข่เนาะ
แม่น
นี่เขามามัดง่ายๆเลยได้
พี่น้องทางพี่ก็จะมีอันทะเลถังพร้อมได้ แต่ว่าบ่มาแต่ละเทื่อบ่เคยเข้ากินเนาะมันแพงนะพี่น้อง อืม ฝนสิตกห่ำหัวแล้วพี่น้องเอ้ยจนค่ำจนมืดเนาะคนก็เริ่มหลั่งมา อ่ะคนก็สิบ่หลายปานใดนะเพราะว่าเขาเจ้าย้านฝนตกแต่ละเทื่อเต็มเนาะ ได้แล้วพี่น้องได้แล้วปิ้งจีนเรา หาบ่อนนั่ง เนาะพี่น้องหาบ่อนนั่งก่อน พี่น้องล่าสุดฝนตก <laughs> ชนหานเขาเจ้าเลย ฝนตกมาแห้งแล้ว สภาพหน้าตอนนี้ฝนตกแห้งแล้วพี่น้อง เข้าซนแถวเต็นท์แล้ว แต่ละคนนะพี่น้องกินยังบ่แล้วซ้ำ ฝนตกแห้งเนาะทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะก็จะ มาบ่ถึกมื้อแล้ว ฝนตกแห้ง มันว่าก็จะเอาแต่ละคนแบบสู้ชีวิตเนาะพี่น้อง ทางเราเราคุมเบียร์อย่างเดียวแล้วอย่างโตเบียร์ลม ป้า อุ้ยพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝน อ่าเมื่อบ่ได้สนจนฝนเศร้าแล้วพี่น้อง สู้ชีวิตอย่างแห้งพี่น้องฝนตกสั่งมาทางไหนกินจักอย่างอะไรเป็นปิ้งจีนเนาะอันนี้
สู้ชีวิตกิน
ส่วนคนก็ทุกอย่างอ่ะสู้ชีวิตทั้งกินทั้งโตคน เฮ็ดอีกแล้ว
มันจะเอาเต็มไปก็ค่อยอิ่มก่อน
เมื่อก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อเฮือนก็ <laughs> ฝนถอยลงละ เมื่อเมื่อผู้ใดก็พากันล้างเมื่อ
พี่น้องตัดภาพมามื้อใหม่เด้อมื้อนี้พี่น้องเมื่อคืนนี้ไปบ่ได้หยังเลยพี่น้องได้กินแต่ปิ้งจีนเนาะพิซซ่าหน้าญี่ปุ่นที่สั่งไปก็ได้ยกเลิกเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าปิดร้านเบิดเลยเนาะฝนตกเทิงฟ้าเทิงฝนเทิงลมเนาะได้กินแต่ปิ้งจีนตากฝนเมื่อคืนนี้นะพี่น้องผู้ใดก็สู้ชีวิตเนาะสั่งเครื่องสั่งของไปมีหยังก็บ่ได้กินเนาะเขาเจ้าว่าได้กินแต่ตัวที่มาก่อน ฝนตกก่อนพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าหากำลังเปิดร้านเนาะ เทิงฝนเทิงลมเปียกเบิดพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็พากันเริ่มปิดร้านเนาะซุมสะแหละฝนคอยแล้วก็พากันคอยออกมาเนาะฮอดบ่ได้ซื้อหยังมีลิหมอกมีหมากก็ฮอดบ่ได้แวะเนาะว่าสิแวะซื้อเครื่องทาหน้าเครื่องใช้ของสอยในเรือนเนาะพี่น้องฮอดไปแวะพามาเนาะเปียกปานหนูตกน้ำพี่น้องเอ้ยสงสัยมื้อนั้นบ่แม่นมื้อของเฮาเลยเนาะมื้อซวยของเฮาแล้วไปบ่ถูกมื้อเนาะสะแหละว่าอยู่นำเป็นคือสีครึ้มๆลงไปฮอดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแน่เนาะพี่น้องฝนก็สิตกดูแน่เนาะทางบ้านซะแหละบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยฝนตกหรือบ่เนาะพี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกเนาะมามื้อนี้ก็สิได้เข้าไปอีกแล้วเนาะพี่น้องแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวทาสะอ่อนแล้วเนาะเพิ่นให้พาไปซื้อเครื่องใช้ของสอยในเรือนบ่ว่าสิเป็นพวกสบู่แพ็บบ่หรือว่าเครื่องทาหน้าบ่เนาะพี่น้องสิพาเพิ่นเข้าไปซื้ออีกก่อนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะสแลสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิป นี้ที่ไปออนทัวร์พี่น้อง ทุลังทุเลสู่ชีวิตแห้งเนาะพี่น้องยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สแลในเด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย สวัสดี